안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตมาพูดถึงเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกัน เพราะว่า LISA เนี่ยอยู่ไทยใช่ไหมครับแล้วก็เคลื่อนไหวแล้วในตอนนี้ จากที่ก่อนหน้านี้ LISA เนี่ยไปซื้อโคอิเตะนะครับที่ Central World ล่าสุดตอนนี้แฟนๆพูดถึงกันแบบทั่วทั้ง X เลยนะครับเรามีการพูดถึงกันไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยว่า LISA นั้นเดินทางนะครับไปรับประทานอาหารที่ร้านดังของเชฟชื่อดังเลยเจ๊ไฝนั่นเองนะครับไปทานร้านอาหารเจ๊ไฝที่เป็นร้านอาหารในตำนานมากๆเลย และก็เป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ทุกคนในประเทศไทยรู้จักแน่นอน ต่างประเทศเนี่ยร้านเจ๊ไฝก็ดังมากๆด้วย มีแฟนคลับเนี่ยไปเจอ LISA นะครับและเจ๊ไฝเองเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปคู่กันกับ LISA ด้วยพร้อมกับมอบกระเป๋านะครับให้กับ LISA ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีรามยอนนะครับที่ทางเจ๊ไฝนั้นได้ไปทำร่วมกันกับของเกาหลีใต้ด้วยก็มอบให้กับ LISA เป็นที่ระลึกขอบคุณที่มาทานอาหารที่ร้านของเจ๊ไฝนั่นเอง แตกแตนกันมากๆทั้งคนที่อยู่ในร้านและคนที่อยู่บริเวณรอบๆร้านและเดินมาเจอ LISA ทานอาหารยังไงให้มีกองเชียร์หน้าร้านเนี่ยยังกับคนมาเชียร์ฟุตบอลเลยนะครับแต่ว่า LISA ทำได้จริงๆ คนที่ทานอาหารอยู่ในร้านเนี่ยพอเจอ LISA ปุ๊บคือแบบต้องกรี๊ดสลบแน่นอน ยิ่งกว่าซื้อบัตรจับมือยิ่งกว่าซื้อบัตรไฮทัชที่แบบว่าโอ้โหพอไปแตะมือกับ LISA อันนี้คือได้ทานอาหารร่วมร้านเดียวกันกับ LISA เลยนะครับน่ารักมากๆมาในชุดสีชมพูนะครับใส่เสื้อยืดธรรมดาเลยสีชมพูแล้วก็กางเกงยีนเข้ามาทานอาหารตามปกติแบบฉบับ LISA เลยนะครับมาแบบไม่บอกไม่กล่าวไม่ให้ซุ้มให้เสียงทำเอาฮือฮาแตกตื่นกันไปหมดทานไปน่ารักไป และมีแฟนๆเนี่ยบอกว่า LISA คือน่ารักมากๆอยู่ในร้านก็ friendly แล้วก็ nice สุดๆไม่มีแบบว่าทำหน้าบึ้งหน้าตึงเลยนะครับยิ้มแย้มให้กับทุกคนที่เข้ามาทักทายแถมยังไปทานอาหารเมนูเด็ดด้วยนะครับประจำร้านเลยก็คือไข่เจียวปูในตำนานนั่นเองใครที่ได้ไปเจอ LISA กันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครจะไปตามรอย LISA ที่ร้านเจ๊ไฝก็ได้เลยนะครับแต่ว่าคิวเนี่ยน่าจะยาวเพิ่มไปอีกแน่นอนมากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับร่วมฉลองให้กับ LISA กันยอด Follow เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วล่าสุดในตอนนี้ เก้าสิบเก้าจุดแปด ล้าน followers มาแล้วเรียบร้อยนะครับมาเร็วมาแรงมากๆเลยตีกลมๆอีก สองแสน เท่านั้นทุกคนเราจะได้เห็นหนึ่งร้อยล้านแรกนะครับของวงการ K-pop หนึ่งร้อย ล้านแรกเลยของคนไทยด้วยนะครับโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นพูดแล้วก็แบบใจสั่นรัวๆๆอยากจะเห็นแล้วจริงๆว่าเลขหนึ่งร้อยล้านบน ไอ จี LISA เนี่ยมันจะปังขนาดไหนมันจะฮือฮามันจะแบบกระหึ่มโลกขนาดไหนเราเชื่อว่าข่าวทุกสำนักนะครับเตรียมพาดหัวรอแล้วว่า LISA หนึ่งร้อย ล้าน follower รออีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวมาแน่นอนตอนนี้ก็ร่วมยินดีกับ LISA กันดีกว่ากับ เก้าสิบเก้าจุดแปด ล้าน followers คลิปนี้ไว้มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง